ก็สวัสดีกันด้วยครับ อยู่วันว่างๆใส่เนาะ ตอนนี้ผมก็ซื้อจักรยานใหม่มาครับ ซื้อ แล้ว นะครับ ผมไม่ชอบยางครับ ยางสีเหลืองไม่ชอบ ชอบแต่ยางสีดำ สวยครับ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ สุดยอดนะครับ นะครับ ไม่เชื่อว่าใหม่นะครับ คันใหม่จริงๆครับ แต่ไปขับเล่นมานะครับ ลองยกล้อนะครับ ยกขึ้นนิดนึง เมตรหนึ่ง 1 เมตร 2 เมตร ดูดิ ตรงนี้ยังสวยครับ เหมือนบิ๊กไบค์เลย ผมว่ามาอย่างนี้ดีกว่า อันนี้เอาลง มีเกียร์เลยครับ เกียร์ เบรกอะไรหมด สวยมากครับคันนี้ ดูครับโซ่ นะครับ สุดยอดครับ เวลาซูมทำไมไม่ชัดวะ สุดยอดครับ สวยมาก ขาตั้งมีแต่ไม่ตั้งครับ ตั้งอันนี้เอา บ้าเปล่า ล้อเล็กมาก ทีนี้ก็แรงครับ สุดยอดมาก โอ้ นี่สีทองเลยครับท่านผู้ชม สีทองสวยมากครับ ถ้ามีปลอกที่บิดเป็นสีทองสุดยอด เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ เอาขวดน้ำไปพ่นสีเป็นท่อ แล้วเอามาติด หนูลำลูกกา เอาท่อ NBC ทำเป็นหนูลำลูกกาครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแล้วครับ สวัสดีครับ